นะครับ ซึ่งเมื่อวานนะครับเราได้มีการพิจารณานะครับจริงๆสองเรื่องนะครับ โดยเรื่องแรกเนี่ยก็เป็นเรื่องของ เอ่อเกี่ยวกับการพิจารณาติดตามความคืบหน้านะครับการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการยึดอายัดทรัพย์ในคดียาเสพติดการฟอกเงินและการใช้บัญชีม้า ในขบวนการยาเสพติดที่เชื่อมโยงกับอาชญากรรม ที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศ ซึ่งกรณีที่ว่านี้ก็คือกรณีของการไฟฟ้าแม่สายนะครับจังหวัดเชียงราย ซึ่งก่อนที่จะไปพูดถึงในรายละเอียดนะครับผมทราบดีว่าวันนี้นะครับเป็นวันที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับต่อกระบวนการ ยุติธรรมของประเทศไทยของเรานะครับเนื่องจากว่าวันนี้คือวันที่ ยี่สิบห้า นะครับตุลาคมเป็นวัน สุดท้ายนะครับของการ ครบกำหนดในคดีตากใบ ซึ่งเป็นหนึ่งในหมุดหมายที่สำคัญนะครับที่จะเป็นตัวชี้วัด ว่ากระบวนการยุติธรรมของประเทศของเรานะครับจะมีความศักดิ์สิทธิ์มากน้อยเพียงใด เราคงจะเหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงนะครับก่อนที่อายุความจะหมดลง แต่ว่า ผมทราบว่าเดี๋ยวคงจะมีการพูดถึงมีการ แถลงนะครับของอีกหลายๆภาคส่วนนะครับต่อเรื่องนี้แต่ในโอกาสนี้ผมเองก็อยากจะใช้ช่วงเวลาสุดท้ายนะครับในการที่จะบอกกล่าวไปถึงผู้เกี่ยวข้องทุกคนว่า คดีนี้มีความสำคัญ และหากท่านมีอำนาจ หากท่านมีหน้าที่นะครับที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ผมอยากจะใช้อยากให้โอกาสนี้ช่วงเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนี้ แห่งปาฏิหาริย์ที่เราจะเห็นกระบวนการยุติธรรมที่มันสามารถสำเร็จ ทราบดีครับว่ามันคงจะน้อยนิดนะครับแต่ว่า ถ้าคดีตากใบมีความชัดเจน กระบวนการยุติธรรมมันเดินต่อไปได้ ผมเชื่อว่า ความเปลี่ยนแปลงนะครับโอกาสที่เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเห็น สันติภาพสันติสุขในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมันก็จะมีความหวังมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็วันนี้คงไม่ได้มาแถลงในเรื่องของคดีตากใบนะครับคงจะมีหลายท่านที่จะต้องรับผิดชอบต่อไปแต่ว่า ก็อาจจะกลับมาที่เรื่องที่เมื่อกี้ผมพูดตอนต้นนะครับว่าการไฟฟ้าของเรานะครับโดยเฉพาะการไฟฟ้าแม่สายนะครับเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับกับในเรื่องของการฟอกเงิน ซึ่งการพูดแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าผมไปปรักปรำว่าการไฟฟ้ารู้เห็นเป็นใจนะครับแต่ไฟการไฟฟ้าก็อาจจะตกเป็นเครื่องมือนะครับของการฟอกเงินได้ ซึ่งเรื่องนี้เราพิจารณากันในกรรมาธิการหลายครั้งนะครับต้องต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า หลายท่านที่อาจจะเคยได้ยินในเรื่องของ คดีทุนมินหลักนะครับ ก็จะทราบนะครับว่ามันมีการซื้อขายไฟฟ้าที่แม่สายแล้วเชื่อมกลับไปนะครับที่ประเทศเมียนมานะครับโดยมีคู่สัญญาคือบริษัทอัลลัวซึ่งแน่นอนเราคงไม่ได้มาพูดถึงในเรื่องของรายละเอียดของคดีนะครับที่มันมีมีประเด็นปัญหาอยู่ในในศาลนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าการไฟฟ้าแม่สายนะครับในช่วง หลายปีที่ผ่านมานะครับ มีการรับเงินโดยจากบัญชีม้านะครับมากกว่าห้าร้อยบัญชี ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่ชัดเจนนะครับจากหน่วยงานภาครัฐนะครับหลายๆหน่วยงานที่ confirm ตรงกันนะครับว่าการไฟฟ้ารับเงินจ่ายค่าไฟฟ้าจากบัญชีม้า ซึ่งบางบัญชีนะครับ ประมาณอยู่ที่ยี่สิบสองบัญชีนะครับมีเส้นเงินที่เชื่อมไปกับยาเสพติดนะครับเราไม่รู้หรอกครับว่าสุดท้ายที่มาที่ไปของยาเสพติดมีอย่างไรบ้างนะครับแต่จากการที่มีการจับกุมขบวนการยาเสพติดหลายๆขบวนการนะครับเส้นเงินมันไปถึงนะครับมากไปกว่านั้นนะครับในปัจจุบันนี้นะครับปปสนะครับก็ได้มีการยึดอายัดทรัพย์สินนะครับหลายอย่างนะครับหนึ่งในทรัพย์สินที่มีการยึดก็คือมีการยึด ในเรื่องของหลักประกันนะครับของสัญญาที่บริษัทอัลลัวได้ทำสัญญากับทางการไฟฟ้าแม่สายไว้ด้วยนะครับ เมื่อเป็นเช่นนี้นะครับมันก็มีข้อกังวลนะครับแน่นอนว่า แล้วอย่างนี้เราจะยังคงมีการขายไฟนะครับไปที่ทางฝั่งท่าขี้เหล็ก ทำไม นะครับซึ่งจากการพิจารณาล่าสุดเมื่อวานนะครับเราก็ได้มีการทราบนะครับว่าหลักทรัพย์นะครับที่มาเป็นในการวางเป็นหลักประกันนะครับในเรื่องของสัญญาของระหว่างบริษัทอัลลัวกับทางการไฟฟ้าแม่สายเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากว่าอาจจะไม่ได้ไม่สามารถใช้แบงก์การันตีอะไรต่างๆได้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมีการหิ้วเงินสดนะครับจากทางการไฟฟ้าท่าขี้เหล็กนะครับมูลค่าประมาณสักเจ็ดล้านบาทนะครับมาวางไว้แทนนะครับโดยมาวางไว้กับทางการไฟฟ้าแม่สายนะครับ เมื่อข้อเท็จจริงมันปรากฏอย่างนี้นะครับเราก็ได้มีการพูดคุยกันถึงตัวสัญญา ระหว่างบริษัทอัลลัวกับทางการไฟฟ้าว่าเอ๊ะ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยดูดูไปแล้วเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ว่าไฟฟ้าของเราอาจจะไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเช่นนี้ ทำไมเรายังคงต้องขายไฟต่อไป นะครับประเทศไทยนะครับได้ประโยชน์อะไรจากความเสี่ยงที่อาจจะทำให้ขบวนการยาเสพติดเติบโตแบบนี้นะครับสิ่งที่กรรมาธิการก็พยายามซักถามนะครับสอบถามพูดคุยนะครับเราได้มีการเชิญหน่วยงานจำนวนมากนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ เอ่อป้องกันปราบปรามการฟอกเงินกระทรวงมหาดไทยนะครับปปสนะครับ มีการเชิญในส่วนของปปชนะครับผู้บัญชาเอ่อทางตำรวจเนี่ยเขาส่งเจรตำรวจมานะครับแล้วก็บชปสหรือ บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะครับ ซึ่งทุกหน่วยงานก็ให้ข้อมูลนะครับที่ตรงกันว่าก็มีความพยายามในการขยายผลตรงนี้อยู่นะครับ ซึ่งในส่วนของทางมหาดไทยนะครับเบื้องต้นเนี่ยนะครับก็มหาดไทยก็รับไป ว่าจะไปพิจารณาว่าจะมีการเลิกสัญญาหรือไม่ เหตุผลที่มหาดไทยเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับ ก็เนื่องจากว่าทางการไฟฟ้าเนี่ยนะครับจะอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงมหาดไทย ผมเองก็เลยอยากจะใช้โอกาสนี้นะครับว่าหลังจากที่เรามีการพิจารณาหลายครั้ง มันมีสิ่งบ่งชี้หลายอย่างนะครับว่า สุดท้ายเนี่ยเราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องขายไฟไปยังแม่สายอีกแล้วนะครับ แน่นอนมันอาจจะมีข้ออ้างว่าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับ แต่สิ่งที่เราต้องชั่งน้ำหนักในการตัดสินใจเชิงนโยบายก็คือ ถ้าเราปล่อยให้มีการเดินไฟกันแบบนี้ต่อไป สิ่งผิดกฎหมายตามแนวชายแดนก็มีแต่จะเติบโตขึ้น ข้อบ่งชี้ที่สำคัญที่ชัดเจนนะครับก็คือราคายาเสพติดในวันนี้นะครับถูกลงอย่างน่าตกใจ นะครับ ในกรุงเทพมหานครราคาไม่ถึงหกบาทด้วยซ้ำแน่นอนผมไม่ได้พูดถึงว่ามันมีสารที่จะเป็น สารสำคัญของยาเสพติดที่เข้าไปผสมเท่าไหร่นะครับ แต่เอาเป็นว่าวันนี้ยาบ้าคือสิ่งที่สามารถเข้าถึงได้ง่าย แม้ว่าจะมีการจับกุมนะครับในเรื่องของยาเสพติดเนี่ยจำนวนมากมาอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน แต่มันก็ไม่ได้ทำให้ปริมาณยาเสพติดลดลงแต่เพียงแต่อย่างใด เพราะอะไรฮะ เพราะต้นทุนการผลิตมันน้อยลงนะครับ แหล่งผลิตนะครับยังสามารถที่จะคงสภาพการผลิตต่อไปแบบนี้ได้เรื่อยๆ ซึ่งมันก็มาจากทรัพยากรไฟฟ้าทรัพยากรของประเทศไทยนั่นเองนะครับ ในโอกาสนี้ผมจึงอยากจะใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับในการสื่อสารกับพี่น้องสื่อมวลชน พี่น้องประชาชน ว่าผมอยากจะสื่อสารไปถึงกระทรวงมหาดไทย ว่าท่านจำเป็นต้องทบทวนนะครับนโยบายแบบนี้ การยืนนะครับกระต่ายขาเดียวเพื่อคงไว้ซึ่ง การจ่ายไฟฟ้าการขายไฟฟ้าไปที่ท่าขี้เหล็ก จะไม่เป็นประโยชน์ หรือเป็นผลดีต่อประเทศไทยอย่างแน่นอน สิ่งที่ท่านต้องทำคือการทบทวนนโยบายนี้ และถ้าเป็นไปได้ ผมคิดว่าเรามีความจำเป็นที่จะต้องตัดไฟ นะครับ อย่าปล่อยให้ไฟฟ้าของประเทศไทยนะครับ ตกไปอยู่ในมืออาชญากร นั่นคือสิ่งที่ผมคิดว่าอยากจะใช้โอกาสนี้ในการสื่อสารนะครับ นอกจากเรื่องนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนที่พี่น้องสื่อมวลชนอาจจะได้มีการสอบถามนะครับ ผมอยากให้ท่านมานพนะครับ จริงๆก็มีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องที่ไม่เล็กเหมือนกัน เป็นเรื่องที่สำคัญต่อพี่น้องเกษตรกรนะครับ แล้วก็พี่น้องสื่อมวลชน ผมเชื่อว่าพี่น้องสื่อมวลชน พี่น้องประชาชนจำนวนมากก็ยังไม่ทราบในเรื่องเหล่านี้นะครับ คือเรื่องเกี่ยวกับแพะนะครับ ซึ่งหลายท่านก็อาจจะสงสัยว่าแพะมันมาเกี่ยวข้องอะไรกับกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐนะครับ ก็ต้องบอกว่ากรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐเนี่ยเรามีภารกิจเรื่องชายแดนด้วยนะครับ แล้วก็มันมีการ มันมีความเป็นไปได้ในเรื่องของการลักลอบนะครับนำแพะมีชีวิตเนี่ยเข้ามานะครับที่ประเทศไทย ซึ่งจำนวนอาจจะ นับแสนตัวนะครับ ก็อยากให้ท่านมานพนะครับได้ อธิบายนะครับ พี่น้องสื่อมวลชนได้เข้าใจถึงเรื่องที่เราได้ทำเมื่อวานต่อไปนะครับ
ก่อนที่ผมจะเข้าสู่ประเด็นเรื่องแพะนะครับผมอยากจะเสริมท่านประธานกรรมาธิการกรณีเรื่องการไฟฟ้าที่แม่สายนะครับผมคิดว่าประเด็นสำคัญก็คืออันนี้ กรณีนี้ครับกระทบกับเรื่องของประเทศไทยโดยเฉพาะเรื่องของความมั่นคงเนี่ยโดยตรงนะครับ นะครับเราไม่อยากจะเห็นนะครับประเทศไทยนะครับถูกมองจากนานาอารยประเทศว่าเราคือแบตเตอรี่ ให้กับกลุ่มอาชญากรรมหรือกลุ่มผู้ที่ทำผิดกฎหมาย นะครับไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นสายยางอินเทอร์เน็ตหรือโทรศัพท์อะไรก็ตามแต่นะครับ ท่านพี่น้องสื่อมวลชนลองนึกภาพนะครับว่าถ้าถึงแม้ว่า เราบอกว่าเราคือทางผ่านของยาเสพติดที่จะกระจายทั่วทั่วโลกนะครับแต่ว่าณวันนี้เราไปดูข้อมูลสถิติเยาวชนคนรุ่นใหม่ หรือแม้แต่พ่อบ้านต่างๆเนี่ยผมลงพื้นที่นะครับแม่บ้านร้องเรียนตลอดเลยครับวันนี้ก็คือทั้งลูกทั้ง สามีนะครับทั้งครอบครัวนะครับติดยาเสพติดเพราะหาง่ายนะครับเพราะฉะนั้นคือเรื่องนี้ประเด็นสำคัญที่ท่านประธานได้ชี้แจงก็คือว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคซึ่งดูแลกำกับโดยกระทรวงมหาดไทยนะครับจะต้องตัดสินใจว่าเรื่องนี้เนี่ยกระทบเรื่องความมั่นคงของประเทศจริงๆนะครับทีนี้ไปอีกประเด็นหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของการค้าขายชายแดนนะครับเป็นประเด็นเรื่องของแพะนะครับ พี่น้องประชาชนที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับได้ร้องมาที่กรรมาธิการนะครับกรณีเรื่องของจำนวนประชากรแพะในประเทศไทยที่มีแนวโน้มที่จะลดลงนะครับส่งผลกระทบถึงพี่น้องประชาชนกลุ่มผู้เลี้ยงแพะในประเทศนะครับอันนี้มาจากปัญหาคือการนำเข้าแพะมาจากประเทศเมียนมานะครับซึ่งในข้อเท็จจริงนะครับที่ผ่านมาเมื่อปี หกสี่ หกห้า ก็มีนำเข้าแต่ปี หกเจ็ด เนี่ยทาง ศุลกากรนะครับทางกรมปศุสัตว์ทางกรมปศุสัตว์นะครับก็ระงับการนำเข้านะครับแต่เราจะเห็นว่าปริมาณการส่ง นะครับการส่งออกนะครับโดยข้อมูลของส่วนราชการแล้วก็กลุ่มสหกรณ์ผู้เลี้ยงแพะบอกว่า มีการส่งออกในประเทศมาเลเซียมีการส่งออกไปทางฝั่งประเทศลาวนะครับจำนวนไม่น้อยกว่า สองแสน ตัว เพราะฉะนั้นคือสำคัญที่สุดก็คือว่าทั้งทางที่มีการสั่งไม่ให้นำเข้าจากประเทศเมียนมานะครับแต่ว่าเราดูตัวเลขที่ส่งออกไปประเทศ ทั้ง ลาวแล้วก็มาเลเซียนะครับยังมีจำนวนที่ค่อนข้างที่ เยอะอยู่เพราะฉะนั้นแสดงย่อมแสดงว่ายังมีการลักลอบ นำเข้าแพะ ในช่องทางธรรมชาติ ตัวเลขที่น่าสนใจมีอยู่ประมาณหกจังหวัดนะครับจำนวนประชากรแพะ เดิมนี่นะครับซึ่งมีอยู่จำนวนไม่เกินบางจังหวัดหมื่นกว่าตัวบางจังหวัดหกหมื่นกว่าตัวนะครับแต่ว่าสถานการณ์ที่ทำให้ตัวเลขตัวเนี้ยในณณจุดที่มีการไปขายที่จุดพรมแดนนะครับมันมีเพิ่มขึ้น หกจังหวัดนี้ก็คือเป็นจังหวัดที่มีจำนวนประชากรแพะเพิ่มมากขึ้นเช่นราชบุรีเช่นสุพรรณบุรีนะครับซึ่งในรายละเอียดเดี๋ยวผมจะส่งผมจำจังหวัดได้ทั้งหมดไม่ได้นะครับมีมีมีน่าจะมีอยู่ตรงนี้นะครับเพราะนั้นนี่คือเป็นปัญหา ข้อเรียกร้องของกลุ่มเกษตรกรนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ย เป็นประเด็นสำคัญก็คือว่าการส่งออกของประเทศไทยเราดูจากกรมศุลกากรนะครับทั้งด่านทางฝั่ง ลาวแล้วก็ฝั่งมาเลนะครับไม่มีตัวเลขนะครับที่ชัดเจน นะครับซึ่งหมายความว่ากระบวนการส่งออกเนี่ยก็ไม่ชอบด้วยกฎหมาย แต่ในข้อเท็จจริงมีการส่งออกซึ่งประชาชนในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องรวมถึงกลุ่มสหกรณ์ผู้เลี้ยงแพะนะครับก็ยืนยันว่า ถ้าหากมีการส่งแพะไปต่างประเทศแพะที่ออกจากประเทศไทยเนี่ยครับ ไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยประเทศไทยจะสูญเสียรายได้จากการส่งออกหรือภาษีต่างๆและจะกระทบกับกลุ่มเกษตรกรที่เลี้ยงแพะอยู่ณวันนี้นะครับทำให้ราคาตกต่ำและสุดท้ายคืออาชีพของกลุ่มเกษตรกรเลี้ยงแพะเนี่ยก็จะหายไป ข้อเสนอที่ชัดเจนก็คือว่าอย่างน้อยที่สุดก็คือว่าการทำข้อมูลจำนวนประชากรของแพะในประเทศไทยความต้องการตลาดภายในในประเทศความต้องการตลาดนอกประเทศที่จะต้องการส่งออกและต้องสมดุลกันเพราะนั่นคือกลุ่มเกษตรกรก็ไม่ได้ห้ามว่าต้องไม่นำเข้าจากประเทศเมียนมานะครับแต่ต้องนำเข้าในอัตราจำนวนที่สอดคล้องกับความต้องการสามส่วนก็คือภายในประเทศแล้วก็ส่งออกนะครับ และที่สำคัญก็คือว่าการนำเข้าเนี่ยจะต้องมีอัตราภาษีที่ในราคาที่ใกล้เคียงกัน เพราะที่การนำเข้าที่แม่สอดที่ผ่านมาก็คือว่ามีการเก็บภาษีตัวละสี่ร้อยนะครับซึ่งราคาต้นทุนเนี่ยอยู่ที่กิโลละสี่สิบบาทขณะที่เกษตรกรผู้เลี้ยงแพะในประเทศไทยเนี่ยต้นทุนอยู่ที่แปดสิบห้าเพราะนั้นก็คือว่าการนำเข้า ที่เกินจำนวนและในราคาที่ต่ำซึ่งกำแพงภาษีหรือมาตรการที่มันไม่ได้เป็นกำแพงทำให้ป้องกันกลุ่มเกษตรกรเนี่ย ประเด็นนี้จะนำไปสู่การ ล่มสลายหรือการสูญเสียอาชีพของกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะนะครับเพราะนั้นเรื่องนี้เนี่ยกรรมาธิการก็ฝากโจทย์ไปให้กับส่วนราชการสองส่วนคือกรมปศุสัตว์และกรมศุลกากรเราไป จัดทำข้อมูลและก็เสนอแลกเปลี่ยนกับกลุ่มผู้เลี้ยงแพะในประเทศไทยและก็ มาพูดคุยกับกรรมาธิการในครั้งต่อไปครับขอบคุณครับ
ครับพี่น้องสื่อมวลชนมีประเด็นสอบถามไหมครับเรียนเชิญเลยฮะ ถ้าไม่มีประเด็นนะครับผมก็ยืนยันนะครับว่า ในฐานะที่ก็ติดตามเรื่องเรื่องนี้มาเยอะนะครับแล้วก็พยายามที่จะขยายผล ผมคิดว่าเรื่อง สิ่งผิดกฎหมายตามแนวชายแดนเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่จริงๆคือถ้าเราไปดูไม่ว่าจะเป็นแก๊ง คอลเซ็นเตอร์ นะครับที่วันนี้มูลค่าความเสียหายเนี่ย หกสี่ผมยังไม่แน่ใจนะครับแต่หกสามเนี่ย ผมเชื่อว่าน่าจะถึง หนึ่งแสนล้าน มันคือมูลค่าความเสียหายทางเศรษฐกิจที่มหาศาลแล้วจำนวนมากก็มีบางอย่างนะครับที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่ เราเป็นทางผ่านของกลุ่ม จีนเทา ไปจนถึงอินเทอร์เน็ตไปจนถึงไฟฟ้านะครับ หรือแม้กระทั่งยาเสพติดนะครับสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ผมคิดว่า มันคือเรื่องสำคัญ ที่เราอยากเห็นภาครัฐเอาจริงเอาจังเรื่องนี้ อย่างน้อยสิ่งที่เราทำได้แล้วทำได้เร็วที่สุดนะครับคือการสำรวจ ว่าทรัพยากรของประเทศของเราเนี่ยนะครับมันตกไปอยู่ในมือของเหล่าอาชญากรมากน้อยแค่ไหน นะครับผมคิดว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่เป็นหัวใจที่สำคัญนะครับของการแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ เราอาจจะไม่สามารถแก้ปัญหาได้ทั้งหมดนะครับแต่อย่างน้อยที่สุดเราทำให้อาชญากรนะครับอ่อนแอลง นะครับให้เขามีศักยภาพน้อยลง ในการที่จะหลอกลวงหรือในการที่จะขายสิ่งผิดกฎหมายต่างๆนะครับตามแนวชายแดนซึ่งสุดท้ายมันคือการทำลายลูกหลานทำลายสังคมของเรานั่นเอง ดังนั้นนะครับก็อยากจะฝากพี่น้องสื่อมวลชนนะครับช่วยกันนะครับสื่อสารเรื่องนี้ช่วยกันขยายผลเรื่องนี้นะครับแล้วก็หวังว่าเราอยากจะเห็นความเปลี่ยนแปลงในเชิงนโยบายของภาครัฐต่อไปนะครับก็ในโอกาสนี้ก็ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนนะครับที่ร่วมทำข่าวในวันนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ติดตามทางบ้านด้วยครับขอบคุณครับ
กี่เรื่องวะเนี่ยพี่ แยกไหม
ที่ส่งไปก็คงไม่